สวัสดีครับคนดูและวันนี้ก็อยู่กับผมลีโอเว้ยด้วยนะครับผมและวันนี้ผมโอ้โหบอกเลยนะว่าได้มี point แบบเยอะมากๆนะคนดูซึ่งแบบอ่าเกมมันอัปเดตมานะตอนสองทุ่มนะคนดูสองทุ่มของวันที่อ่า สองทุ่มของวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผมเออไม่หกสิบแปดแล้ว <laughs> วันนี้ผมจะมาให้คนดูดูด้วยนะว่าแบบหูย มาสุ่มแบบอ่าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด point จะได้กี่เอ้ยจะได้ไอไอนี่ไหมแก้วมังกรไหมเออ อ่าเป็นกล่องใหม่นะคนดูอันเนี้ยคือเป็นกล่องใหม่ไม่ใช่กล่องจรวดแล้วเนาะคนดูไม่ใช่กล่องโอกาสอะไรแล้ว แต่มันเป็นกล่องพวกผลไม้
Oh my
เออ แล้วกล่องพวกผลไม้อ่ะคูณห้าสิบห้าไม่ได้คูณสี่สิบเหมือนจรวดแล้วเออมา
god.
มาแล้วผมจะมาลองให้คนดูนะคนดูซึ่งผมได้เก็บบัวรดน้ำที่ดีที่สุดของผมดีของดีของดีของดีที่สุดของผมมาแล้วและเก้าสิบเก้า quintillion เออบัวรดน้ำติด rainbow ติด gold ติด shiny ติด dark matter ติดติด obsidian ติด frozen ติด arctic ติด galactic ติดโคเซตติดนิวเคลียร์เออ แล้วแบบมาให้ดูนะคนดูว่าถ้ารดน้ำมันเนี่ย เราจะได้ต้นไม้ที่เลเวลเท่าไหร่เออผมก็สงสัยเหมือนกันนะคนดูอ่าคลิปนี้บอกเลยสองเรื่องในคลิปเดียวเรื่องหนึ่งคือจะสุ่มกล่องเรื่องที่สองเราจะมาให้ดูต้นไม้
Okay.
ว่าถ้ามันได้บัวรดน้ำแบบดีที่สุดของดีที่สุดของผมที่หามาได้แล้วมันจะเป็นยังไงเออมา มาเลยนะพร้อมหรือยังคนดูพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งอืมเฮ้ยเอาเอากดไม่ติดเอ้ยเอาไหมเอาไหมสามสองหนึ่งมือปึ๊บโอ้ ว้า เลเวลหกสิบห้า โอ้โหยต้นไม้เลเวลหกสิบห้าโอ้ยคืออันเนี้ย buff เยอะคืออันที่ดีที่สุดของผมที่เช่าที่จะหามาได้แล้วนะคนดู เนี่ยแล้วซึ่งผม rebirth ไปสิบเก้ารอบแล้วนะแล้วก็เก็บบัวรดน้ำที่ดีที่สุด โอ้โห my god โอ้ยเลเวลหกสิบห้าไหนลองตัดดิได้กี่เอโอ้โห ฮะ ได้ได้เท่าไหร่เนี่ยได้ แซด เอ็กซ์ ที ได้ แซด อี พี ดี อี พี ที โอ้โห ได้โคตรเยอะนะคนดู โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหปลดล็อกได้ดิปลดล็อกได้ดิปลดล็อกได้หมดเลยดิ โอ้โหเดี๋ยวปลดล็อกดิปลดล็อกปลดล็อก โอ้โหอันนี้ใช้แปดสิบ Z Z อะไรวะ Z P Z E P D โอเค เราจะไม่เสียเวลาดีกว่าเนาะคนดูเราจะไปสุ่มอันนี้ดีกว่า โอ้โหอันนี้คือบัวรดน้ำที่ดีที่สุดของผมเท่าที่จะหามาได้แล้วนะโอ้โห เลเวลหกสิบห้าโอ้โหต้นไม้ตันสุดก็เป็นสีนี้เนาะคนดูเออมาตอนนี้มา เรามาสุ่มอันนี้กันทีเด็ดของคลิปนี้มาสุ่มกล่องแรก สามกล่องเอ้ยสามกล่องแรกดิไม่ใช่กล่องแรก เออมาสามกล่องแรกมามาดูเลยดีกว่าเราจะได้อะไรมา โอ้โห เกลือว่ะคุณดูได้มะเขือเทศสามอันเลยโอ้โหแล้วเตรียมกระเป๋าไว้ยังวะเดี๋ยวเตรียมกระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บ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 อันนี้ไว้อันนี้เป็นของกากอันนี้เป็นของกากเดี๋ยวเราลบลบลบ อ่าลบอันนี้ด้วยลบอันนี้ด้วยลบลบโอเคเก็บไว้แค่อันเดียวพอเนาะคนดูเก็บไว้เป็นคอลเลคชันเนาะ มาอุ้ยตอนนี้มีอีเวนต์ฝนกดถ้าค่อนข้างที่จะเป็นดวงดีหรือเปล่ามาดูกันฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห เกลืออีกแล้วเกลืออีกแล้วนะคนดูมาสุ่มแบบรัวๆไม่เกรงใจใครหุยได้องุ่นมาคนดู สวยสวยองุ่นคูณเท่าไหร่อ่ะองุ่นคูณ หนึ่งจุดห้า นะคนดูแต่ที่ผมอยากได้คืออยากได้ข้าวโพดเยอะๆแล้วก็อยากได้แก้วมังกรนะคนดู อ่ะทีเด็ดของคลิปนี้เราจะได้แก้วมังกรไหมมาดูพันแปดร้อย point มันต้องได้แหละเอ้ย ได้ได้ข้าวโพดมาเฮ้ยคนดูผมได้ข้าวโพดมาคูณเท่าไหร่อ่ะคูณเจ็ดนะคนดู หุยได้ข้าวโพดมาคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลาะเลาะอันนี้ออกก่อน อุ้ยเลาะออกก่อนโอเคเอาข้าวโพดไปใส่แทนปุ๊บโอเค ซึ่งตอนนี้ผมมีอ่าโทเทมคูณสิบเนาะคนดูซึ่งได้มาจากอีเวนต์แล้วก็คูณสี่เออได้มาจากอีเวนต์ฟอนต์เนาะไอแอดมินฟอนต์อ่ะมันแจกโทเทมคูณสิบนะคนดูแม่งเซอร์ไพรส์จัดกูนึกว่าจะแจกคูณสี่แม่งแม่งโดนโหวตชนะเฉยแล้วแม่งก็เซอร์ไพรส์แจกคูณสิบเลยเนาะคนดูไปพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงไป หุยสุ่มสามที่ต่อโอ้โห แม่งเอ้ยได้แต่โทมันโทนะคนดูโอ้โห หุยได้ข้าวโพดมาอีกโอ้โหได้สามอย่างสามหน่อเลยได้สามหน่อเลยนะคนดูเฮ้ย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 ดีดีดีเดี๋ยวรอลบอันนี้ก่อนลบโทมันโทก่อนแต่อย่าอย่าเผลอลบข้าวโพดนะลบข้าวโพดกูตบนะตบหน้าตัวเองนะเออมาปุ๊บโอเคมาซุ่มซุ่มโอ้โหไม่ได้ว่ะสุ่มรัวๆดีกว่าไม่ต้องลบแล้วมาสุ่มรัวๆมา มาดูกันว่าพันแปดร้อย point เราจะได้ไหมตอนนี้เหลือพันห้าร้อยกว่าแล้วโอ้โหพันห้าร้อยกว่าแล้วว่ะคนดู โอ้โหโหมันโทนี่มาเต็มเลยนะคนดูไม่มาไม่ขาดสายนะคนดูโอ้โหอันนี้องุ่นสาม องุ่นสามว่าคนดู ช่างมันช่างมัน ไม่ไม่โอ้โหองุ่นสาม tomato สามมึงอย่าสลับกันนะขอร้อง เออโอ้โหแม่งสลับกันจริงด้วยโอ้โหองุ่น tomato องุ่นแม่งสลับกันจริงด้วยกูบอกว่าอย่าสลับกันกูจะเอาคูณห้าสิบห้า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาขอดีๆได้ไหม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ โอ้โห องุ่นว่ะคนดูโอ้โหเอาใหม่ใหม่ ไม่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 เราต้องไปสุ่มเราต้องไปสุ่มไอ้นี่ก่อนนะคนดูเราไปสุ่มขวานขัดดวงก่อนสุ่มขวานขัดดวงก่อนปึ๊บเออสุ่มขวานขัดดวงนะคนดูสุ่มขวานขัดดวงโอเค ตอนนี้อุ้ย เอ่ออยากได้ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังเลยอ่ะขวานอ่ะ มันเท่าไหร่วะมันเท่ากันปะเท่ากับเท่ากับขวานที่ผมได้ปะเออน่าจะเท่ากับขวานที่ผมได้นะคนดูเออมามามาสุ่มขวานขัดดวงแล้วนะคนดูซึ่งขวานเราได้เกลือนะเมื่อกี้มาอันนี้แหละขอไม่เกลือ หุยได้ข้าวโพดสวยข้าวโพดมายังดียังดีที่ได้ข้าวโพด ยังดีที่ได้ข้าวโพดนะคนดูแต่ผมอยากได้ tomato อ่ะคูณห้าสิบกว่าเลยอ่ะได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะคูณห้าสิบกว่าเลยอ่ะโอ้ได้ไหมล่ะอุ้ยเหลือพันแล้วเหลือพันแล้วเออสุ่มรัวๆเลยสุ่มรัวๆเลยดีกว่าอุ้ยเหลือพันแล้วว่ะเหลือพัน point แล้วว่ะคนดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมา แม่งเอ้ยเอ้ยแม่ง จะได้มะเขือเทศอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหไอสัตว์ไม่เอามะเขือเทศมามันก็เอาองุ่นให้กูอ่ะโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้โห อะไรวะเหลือแปดร้อย point อุ้ย สุ่มเนี้ยมามามา ขอเยอะๆขอเยอะๆมา อื้อหือ โอ้ยเอ้ยแม่งได้อะไรวะโอ้โห ขอเป็นขอเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ปะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเหอะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา ไอ้เชี่ยเอ้ยเหลือร้อยห้าสิบหกว่ะคนดูเหลือร้อยห้าสิบหกโอ้โห โอ้โหคนดูไม่ได้เลยว่ะเริ่มท้อแล้วว่ะคนดู เริ่มท้อแล้วว่ะคนดูไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ย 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 <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยคนดูผมไม่ได้เลยเปิด lucky block ดิ เอาไม่ไม่เปิดเปิด lucky block เปิด lucky block อุ้ย ได้มายี่สิบห้า point โอ้เปิด lucky block เอาใหม่เปิดเปิดเปิด lucky block เอา point มาดิเอา point มาดิกูจะสุ่มครั้งสุดท้ายละ โอ้โหเอามาทำไมวะ อุ้ยอุ้ย lucky block ตรงนู้นอีกอันสุดท้ายตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยตรงนู้นตรงนี้โอเคโอเคสุ่ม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 ปุ๊บ โอ้โหแม่งไม่ออก point เลย มามาคนดู ผมสุ่มอันนี้ละมาครั้งสุดท้ายนะคนดู ถ้ามันไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แปดสิบเก้าสิบนาทีไป โอ้ย ไอ้เหี้ย หนึ่งร้อยกว่าทีไม่ออก โอ้โหขนาดมีคูณสองลักก็เนี่ย โอ้ ชาวบ้าตาย โอ้โห โอ้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแล้ว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ย ไม่เป็นไรนะคนดู ลบมะเขือเทศกัน ลบแม่งให้หมดเลย โอ้ น่าจะ ไม่ไหวทรงนี้ ผมไม่ไหวแล้วคนดูโอ้ โอ้ โอ้ยจะบ้าตายจะบ้าตายโอ้ลบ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 ให้หมดโอ้ สุ่มไปร้อยกว่าทีแล้วนะคนดู ไม่ได้อะไรเลยนะคนดูโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้จริงๆอะลืออะลือโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอะโอ้โหสุ่มร้อยกว่าทีนะคนดู พันแปดร้อย point อะคนดู ร้อยกว่ากล่องคนดูได้ข้าวโพดมากี่อันเนี่ย เฮ้ย full moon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  buff full moon ได้เยอะไหมวะ เออช่างมันช่างมัน buff full moon buff full moon เรามีเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่เปิดวัวรดน้ำเลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคนดู ร้อยกว่ากล่อง เฮ้ยร้อยกว่ากล่องได้ข้าวโพดสองอัน <laughs> ร้อยกว่ากล่องได้ข้าวโพดสองอัน โอ้ ร้อยกว่ากล่องได้ข้าวโพดสองอันเอง โอ้ โอ้จะบ้าตายเอาออกไปเอาออกไปโอเคเอานี้ออกไปเดี๋ยวเอาข้าวโพดมาเข้ามาแทนมา ข้าวโพดเข้ามา จัดจัดให้เรียบร้อยโอเค เอาข้าวโพดเข้ามา ข้าวโพดโอเค เดี๋ยววางข้าวโพดไว้ตรงกลางนี่ก่อนเนาะคนดู วางข้าวโพดไว้ตรงกลางปุ๊บ โอเคอุ้ยหมุนได้ปะหมุนได้ปะ อุ้ยหมุนไม่ได้มันเป็นแนวนอนอ่ะคนดูมันเป็นแนวนอนอ่ะคนดูเฮ้ย หมุนดิ หมุนดิ เอาเฮ้ย pick up เอาขึ้นมาโอเคมาปุ๊บ ขึ้นมาโอเค เป็นไงสวยงามสวยงาม ปุ๊บโอเคโอ้ยโคตรสวยเป็นไงเป็นไงสวยขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะ มา โอ้ย ก็มีประมาณนี้นะครับผมโอ้โห ก็คูณหกคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณสิบโอเค ไหนดูสิจะตีต้นเอ้ยจะขุดต้นไม้ได้เท่าไหร่ ดูสิโอ้โห ได้หนึ่ง เอส อี พี ที เลยนะคนดู โอ้โห โอ้โหเยอะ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 จริงเยอะจริง โอ้แต่ว่าผม rebirth ก่อนดีกว่าเนาะคนดู rebirth ดิ rebirth rebirth โอเค โอเค rebirth แล้วนะคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวบวกบวกอันนี้ด้วยเอ้า แล้วไป spawn ทำไมล่ะ เออ ไป spawn ทำไมล่ะ เออ มามามา ตอนนี้บวก อ่า auto clicker speed เราไม่ต้องเอาก็ได้ เราไม่ค่อยใช้ อุ้ย ตอนนี้มี สองร้อยสิบแปด ล้าน บวก walk speed ไป บวก walk speed ไป ห้าอัน มีร้อยกว่าล้านแล้ว มีร้อยกว่าล้าน gem นะคนดู อุ้ย บวก อ่า คอนทูนสิบอ่า ยังบวกไม่ได้ เอาเป็นว่าบวก luck แล้วกันนะคนดู บวก luck โอ้โห บวก luck สองร้อยล้าน โอ้โห ใช้เยอะจัด อุ้ย บวก บวก buff ก็ได้ บวก buff บวก buff โอเค บวก buff บวก buff buff ก่อน buff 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 โอเค อันนี้ใช้สิบห้าล้าน buff พาสมา โอเค โอเคคนดู ก็นี่เลย โอ้ เสร็จละ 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 ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน โอเค โอเคนะคนดู ผมก็ เออสุ่มไปแล้ว สองร้อยกว่า point นะคนดู มาสุ่มอีกทีหนึ่งมา
Okay.
สุ่ม สุ่มอีกทีหนึ่งก่อนปิดคลิป มา โอ้โห ได้ tomato ก่อนปิดคลิปด้วย โอ้โห ดีจริงๆ โอเคนะคนดูก็ที่ได้มาก็เป็นข้าวโพดสองอันนะคนดู โอ้โห ที่เหลือไม่ได้อะไรเลย ให้ tomato กับเบอร์รี่อย่างเดียวเลยนะคนดู ก็ผมอุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เออ เก็บมา สองพัน เกือบจะ สองพัน กว่า point แต่มาสุ่มหายไปในพริบตา โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม